ครับ วันวันนี้ผมจะมา ทำรอกกันนะครับ ผมจะมาดูรอก ผมจะให้คุณผู้ชมดู นี่คือรอก รอกตีเหยื่อปลอมโดยเฉพาะ ความไวสามพัน ความไวสามพัน และและสายก็ใช้สายเออ สาย เอ็น ธรรมดาทั่วไป เนี่ยครับ สาย เอ็น เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ธรรมดาทั่วไป ทุกคนอาจจะเห็น คนที่เขาใช้เออ ใช้พวกรอกเบสหรือรอกหยดน้ำครับ แต่ว่าผมไม่ใช้ครับ อันนี้คือ อันนี้คือรอก เอ่อ รอกตีเหยื่อปลอมโดยเฉพาะ เอ่อ รอกตีเหยื่อปลอมโดยเฉพาะ เป็นแบบว่า เว- เวลาเราตีไปปุ๊บ เราหมุนไว แต่ว่าไม่ไวมากครับ เราหมุนไวแล้วเหยื่อปลอมมันจะมาช้า ครับ
อันนี้นะครับสีมีสีแล้วมั้งครับ แล้วกล้องพูดนะครับ
มี มีสี สีเหลืองทองครับ แล้วก็อีกมากมาย หลายสีครับ ผม ความไวก็ไวใช้ได้ครับ เนี่ยครับ ไวอย่างนี้ครับ เวลาตีก็ตีลื่นครับ รอกอย่างนี้ ใช้ได้ ตีเหยื่อปลอมโดยเฉพาะ
หาซื้อที่ไหนเหรอ
หา หาซื้อตาม
แถวร้านตก แถวร้าน
แถวๆร้านตก
ขายรอกขายเบ็ดขายเอ็นอะไรพวกนี้ตามทั่วไปนะฮะผม แต่ไม่รู้ว่าจะหายากหรือหาง่ายนะครับแต่
ใช่ครับ ครับ
อันนี้พี่ผมหาจากซื้อทางเว็บอย่างเดียวนะครับอย่าถามเด็ดขาดนะครับว่าเว็บชื่ออะไรนะฮะ ผมเขาว่าเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมก็เลยไม่ทำ
แป๊บนึงนะครับ ผมเอาสายเอ็นเก็บก่อน
อ่ะดูจากภาษาเอ็นไปเก็บไปก่อน
นี่ครับ เก็บเสร็จแล้วครับ นี่ครับ
อันน่ะ
ต่อไปก็ คันนะครับ คันเบ็ดผมก็เลือกเหมือนรอกครับ อันนี้ก็ คันเวลาตีมันเอฟเฟกต์ดีครับ ผมก็เลยเลือกมาคันของวีว่า อย่างนี้ครับ ด้ามจับอาจจะยาวหน่อย
เดี๋ยวผมหยิบ วันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูให้ละเอียดเลยนะฮะ นี่นะฮะใช้ด้ามจับ อย่างเงี้ยนะฮะ ดูนะฮะดูเต็มตานะฮะ อ่ะนะฮะ
นี่ครับ ความเหนียวก็ วงสวิงก็ได้แค่นี้ครับ นะครับ
นี่นะฮะ
วัดปลาได้แค่นี้ครับ วงสวิง คันก็หนา
หนามากอะ
หนามาก รูก็มีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้ารูครับ
ทำอะไร
และความยาวประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบเซนครับ นี่ครับ หนึ่งเมตรแปดสิบเซน วีว่า และทั้งหมดนี้ผมก็จะ มาให้ดู เอามาให้ดูแค่นี้ครับ
โอ้ยกล้องเอียงนิดหน่อยแล้วกล้องสั่นนิดหน่อยต้องขออภัยด้วย
นี่ครับ คันของผม รอกสีเหลือง คันสีเหลือง นี่นะครับ ผมก็มี ผมก็เอามาให้ดูแค่นี้ครับ เหยื่อปลอมขอใหม่ครับ เหยื่อปลอมก็ตามร้านตกปลาทั่วไป ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ครับ แก้คัน สีดำ
ชึบโอเคนะฮะให้ดูแค่แวบเดียวนะฮะใครอยากดูต่อก็สต็อปเอาเองนะฮะ <laughs> เอาไงต่อครับจะจบคลิปเลยไหม
นี่ก็ ก็โอเคครับ แต่ว่า คุณพวกคุณไม่จำเป็นต้องใช้รอกตีเหยื่อปลอมโดยเฉพาะใช้รอก
ถาม ธรรมดาเลย
ใช้รอกธรรมดาอย่างที่คุณมีนะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องใหญ่มาก
ใช่ครับ
เอาประมาณนี้ก็พอครับ
หรือไม่แน่เอาตามที่คุณถนัดนะครับ
ครับ
เอาละครับจบทิ้งจบคลิปเลยไหมครับ
โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยนะครับ
บาย